โจะโจะโจะอย่างเดียว
ใช่ เอาไฟเขาคือว่าท่านได้ติดทีมงานเขาไหม
ห้อย
ไฟเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยไฟมา
มันเสียบไปหมอนแล้วอยู่ ออกมาอัน เขาเอินยังหลัง
สำหรับเสื้อของเรา
ออกมากดดันแม่ค้าไว้
เสื้อเสื้อนะเสื้อยืดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจ
ยังเหลือ
เออยังเหลือ
วันนี้มีจำหน่ายครับ
ช่วงนี้เป็นชุดสุดท้ายและเซ็ตสุดท้าย
น้องใหม่
โอ้ยเซ็กไปแล้วฮะ
เซ็ตเซ็ตก่อนจะปิด
โอ
เซ็กไปแล้ว
ฤดูกาลมาต่อผู้ใดอยากซื้อไว้เป็นของที่ระทึก
้
อ่า
ระลึก
โอ้เรียกไส้ไว้แล้ว
เลือกใส่ไปแล้ว
แบ่งไซส์แบ่งไซส์แบ่งไซส์แบ่งลาย
ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล
แต่ว่าไก่สิเบิดเราได้พอ
เอาคือสิใกล้สิเบิด
จ้า
เอาไก่สิเบิดเท่านั้น
เดี๋ยวซ้ำกันล่ะติดต่อกับพี่ธนดลคนขับรถบัส
จ้า
ใช่
เออขับรถทัวร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะ
อ่า
วันนี้โปรโมชั่นมีอะไรบ้างวันนี้
ฮะ โปรโมชั่นคือท่านซื้อเสื้อหนึ่งตัวท่านก็จะได้เสื้อหนึ่งตัว
เอา
โอ้
โอ้ย
สุดยอดมากเลย
โอ้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาเถอะ
ว่าซื้อหนึ่งโตก็ได้หนึ่งโตละ มึงเสียวใส่มาแถมเพิ่นอยู่หันจะอยู่ในกระนอยอยู่
ตอนนี้กำลัง เปิดไฟ
เออ
บอมี
ผู้จัดผู้จัดการตอนนี้หน้าเวทีเรากำลังรออะไรอยู่ โอ้ตอนนี้รอซื้อบัตร
ซื้อบัตร
รอซื้อบัตรรอแฟนๆเข้ามาครับตอนนี้รอสายทานน้ำใจแฟนๆที่จะเดินในกันเข้ามาครับเดินทางมาถึงแล้วอย่าโอ้เอลังเลใจ
ใช่ไหม อ๋อตอนนี้ก็คือต่อแถวเงาอยู่นี่รอตรวจบัตรอย่างเดียวเลย อ๋อ
อ๋อ
อบอุ่นใจพี่น้องครับที่ทางผู้จัดการมาเดียวฝ่ายประสานงาน
อุ่นใจครับอุ่นใจ
ครับ
กับทางทีมงานป๋าช่วย
ผู้จัดการมาเดียว
แมน
จ้ะ
โอ้ยกูเกินหอดป๋าช่วยกับเจหลีเลยว่ะ
ผู้จัดการใหญ่
เออเพราะว่า
เออ
มาณสถานที่แห่งนี้
แมน
ตั้งแต่ปีไหนล่ะเพิ่งบอกก่อนโควิดกะ
เอ่อ ก่อนโควิดนะครับตอนนั้นร้านแตกซึ่งตอนนั้น
โอ้ นาน นานแสนนาน
เป็นสิ่งที่น่าประทับใจเลย
ครับ สำหรับป่าช่วยเจดี
โอ้ย จนเอาพระเยซูการให้เลยเว้ย
เออ
มาปีแล้วเนาะ
เออแม่นมานวนคร
คนโอ้เลี้ยวไป
สุดยอดทุกสถานที่ท่านจัดมา
จนว่าป๋าช่วยนี่เราเรามาแจก
ไม่ทราบว่าได้อะไรมาแจกครับ
ติ๊บ หางเครื่องคุณแล้ว
แจกติ๊บหางเครื่องมาแล้ว
อ้าวมาแล้ว
วัดวง
โอ้
ขอบพระคุณสมโอที เออชีวิตดีก็โอเลย
จ้า
ขอบพระคุณนะจ๊ะนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
มีสิ่งราคาคานาทีน
เออเอาเป็นคน
กาลาคาทีน
<laughs> ซิงและแอลคาเนทีน
กาลาคาทีน
วิตามินสิคอยเปิดกินได้ไหมบ่เนี่ย
เนี่ย
ตายแล้ว ห่วย
เออมีหอดแจกนะพี่น้องเด้อสมเอากันมาแจกเมื่อนี้กันไร แจกเมื่อไรเจ สบู่สบู่มากกว่ามือนี่
ยังว่าถามอยู่นี่แหละ
เออ
ฮะ ห่วย
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วครับอย่าโอเอลังเลใจครับมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังครับอ่า วันนี้ครับ
ผู้ลังผู้ลังก้นมันเมืองบ่คักเมื่อคืนอยู่อ่อนหลุด
จ้ะ
มือขึ้นใช่ป่ะ
เพิ่นเออเพิ่นน้ำมานี่
นำมา
เสี่ยวอีหยังมาครับพี่เอบ่ได้เปิดจักตู้ ตู้ลำโพงบ่ได้เปิดตั้งเฮ็ดหยังสิเด
คอยคอยคอยฟังคอยเลี้ยว
เอาแต่แต่ก่อน
ฮะ
เบื้องหน้าคอยเลี้ยวเบื้องหน้าผู้จัดการมาขึ้นเราโอ้ยเราเมื่อยไหล
โอ้ พี่น้องไหลเข้ามาแล้วตอนนี้อ้าว
เชิญเลยครับด้านหน้าเลย
มาแล้วเชิญแล้วนะครับเชิญเลย
อ่ะวิ่ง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 วิ
ด้านหน้าเลยฮะด้านหน้าเลยครับ
เอาวิ่ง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 
ลมอย่าลุก <laughs> ชันต่อเลย เออ
ขอบคุณมากเลย
เบิ้งบรรยากาศพี่น้องครับเบิ้งบรรยากาศพี่น้องเขาลังไหลเข้ามาได้เก้าอี้ผู้ละโตละโต
ใส่ใส่ใส่ผู้ใด อ่า แม่ผู้ใดฮอดก้อนมาเอาสมควรนี่ไปกินเนี่ย
เออคืออยู่เด่นเนาะ
มาผู้ใดฮอดก้อนมาเอาสมควรนี่ไปกินเนี่ย
ฮะ เอาชุดที่สองที่สามก็ได้คือกันก็กระแจกคือกันวางสันเอา
อ่า
ไอ้ฮอดก้อนมาเอาสมควรนี่ไปกินเนี่ย
พี่แจกพี่แจก
ใช่
อ่ะขอยันน้อยหนาไม่ไร
เออเอา
ไปแจกสองขวด
เนี่ยบอกว่ามาละของพออะไรเนี่ยของเขา
เอาดิ
เออของใครของมัน
โอ้ยอยากแจกก็คือเอาเอา
เอาวันนี้มีสบู่ด้วยนะ
อ่า
มันมาลักเอาของเขาไปแจกนะเออดี
เอาครับพี่น้องมาเมื่อยๆสวมโอ
เอา มา ผู้ใดมาเมื่อยๆครับ
อ่า
เออ
ที่ครับ
อ่ะคนละหนึ่งขวดนะฮะ
มามา
เอ สวัสดีพี่น้องครับผมทุกๆคน
เอาเสืออยู่ทั้งคุณพี่น้องเด้อเสืออยู่ทั้ง
เออ
เออ
พูน
ใส่
เสืออยู่ฝั่งนั้นได้ป่ะเนี่ย
เสือไม่ได้แจกฟรีนะครับผมขึ้นมา
เออ
เดินไป
พร้อมครับ
โอ้ป้าบาคอย
เสื้อเสื้อสาวน้อยวันนี้
นั่นแม็กมาแล้วนะ
เราไม่ได้มาจำหน่ายไม่ได้มาขายนะครับ
จ้ามาอย่างพ่อ
แต่เราเอามาให้ท่านซื้อนะครับ
เสื้อนี่มาขาย
ครับผม
ในราคาตัวละ
สามร้อยบาท
ครับผม
มีเนี่ยเซตนี้เป็นเซตสุดท้ายหลังจากนั้นก็คือปิดฤดูกาลปิด
อ่า
แมน
ฤดูกาลแล้วเปิดฤดูกาลจังสีมีมาอีกได้ป่ะ
อุ้ยสามบปิดละ
เออ
ปิดวงไงวงหน่อยก็ออกต่อแม่
เอา ออกพร้อมกัน
ออกกันดิ
เออ
แม่นบอ
เพราะว่า
อุ๋งอิ๋งบ่ออกจ้ะ
เออเอา
อุ้ย อู้ยิงไปใส่
ใส่ใส่แว่นตาคือพูดแต่สู
ไปกับคู่เนาะ
ผู้อย่าง
พูดแท้ มาเถอะ
อิหยังแม่
มา
จ้า
นั่งอยู่ผีจะมานั่งอยู่ไกลไรย่านพ่อจะหลอดอยู่เดี๋ยวนี้
อุ้ยพวกหน้าตาว่าเป็นตาย่านเนาะย่านเจ้ายังสิว่าคือเป็นตะกัดปวดให้ โอ้ยอยากลองเพลงเนี่ยลองว่าเป็นนะ
บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดพอ
โอ้ยคือแต่น้องเงินเติมโทรศัพท์มีบ่เนาะ
เร่นะ
สมปาก
เอาเพลงพอหนา
ยังไง
เวลาหัวใจคือฮอดนั่น
อ๋อ
ซิงเกิลใหม่เบิ่งเนี่ย
สิ่งกันไหม
เออเพลง
เอาแรกเรียนมาหยอด
ลีลาลีลาลีลา
ตู้โท
ลีลา
ให้มันจบเด้อ
เอาลีลาเอาลีลาน้ำ เอา
ไม่ได้เบิ่งเราหลอกหาที่แกเลยหลอกเลียนแบบเราก็เป็น
บอลีลาเราแต่เก่ากับพี่โยบอกอยู่
ตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวาน เอา มาเด้อพี่น้องเสือสิเบิดแล้ว
เออเหลือจำนวนจำกัดด้วยเปอร์เซ็นต์ลอยละหาได้เพคาประกาศ
เอาตอนนี้อุ๋งอิงรอเซ็นอยู่ตอนนี้นั่งว่าง
อ่าซื้อแล้วมาหาก็ได้ซื้อแล้วมาเซ็นก็ได้
เออ ผู้ใด ใช่ขณะที่นางยังว่างอยู่
เออ ซื้อแล้วเซ็นเลยก็ได้
เออ
เรียนเชิญเลยครับ
โอ้เขามาหลายหรอกเว้ยก่อนแล้ว
เออ อ่าอยากได้ลายเซ็น
มาก่อนแล้วนะ
อยากได้ลายเซ็นนี่ล่ะซื้อเสือแล้วก็ย่างเขามาเซ็นเลย
ถือว่าเป็นของที่ระลึกหลายผู้หลายคนไปหอดถามหา
เออ เสือมาตะไป
แล้วว่ามีเสือมาไป
แต่ว่าเสียนั่นบ่ได้ให้เส้นเด้อให้ซื้อแต่ว่าเอามาเส้นน้ำหมูหญิง
อ่า เอา
เนี่ย
มันหมายความว่ายังไงเด่นให้อุ้งอิงไปจ่ายแทนสมอง
เบสอะ
โอเค
บอ
เอาเจ้าเรียกไหมเรียกไหม
ไล่เส้น
โอ้ลายเซ็น
เสือ บ่ได้เอามาขาย เอามาให้พี่น้องซื้อ
อ่า
ซื้อ บ่ได้
เออ
คันพี่น้องสิเซ็นให้มาเซ็นน้ำอุ๋งอิง
เออ
แต่ว่าอุ้งอิงเป็นผู้จ่ายเงินบ่อุ้งอิงสิบ่ขาดทุนบ่
พี่ตาบท
เอาเพราะนั้นเข้าใจดีแล้วนี่พอ
เอาเอาไม่เอาไม่เพียงไม่เพียงไม่เอา
โอ้ยพอหยุดอธิบาย
เสื้อนี่ธนดลนี่เอาบ่ได้เอามาขาย
เออ
เออ
เอามาให้พี่น้องซื้อ
เออ
พี่น้องซื้อแล้ว
เออ
เอามาเส้นน้ำอุ๋งอิง
นั่น
เออ
สิมาเซ็นอุ้งอิงอุ้งอิงบ่ได้ขาย
บ่บ่แล้วดอกพอ
คีย์บอร์ดครับ สาธิตเนี่ย
เอาปากกามาแล้วเราจะดีเขียน
สองครับ
ซื้อเสื้อปุ๊บครับมาขอลายเซ็นที่อุ้งอิง
เนี่ย
เออ
ครับเดี๋ยวอุ้งอิงสิ
แซกจันใจครับ
เขียนลายเซ็นให้ครับอยู่ในเสืออ่ะเพราะฉะนั้นครับผู้ใดซื้อเสือมื้อ
แซกจันใจครับ
อ่า
นี้ครับเดี๋ยวเวลาที่ให้ลายเซ็น
โอเคครับ
ครับว่าเป็นให้เซ็นน้องอุ๋งอิงเลย
เดี๋ยวเช่นเดิมนะครับ
เซ็นบ่ได้พ่อ
เออ
ให้จ่ายฟรี
เออใจอุ้ยว่างไหนก่อน
เซ็นบ่ได้ให้จ่ายฟรี
นี่ละมองนึงบ้านเนี่ย
พ่ออ่อนดีละแดง
โอ้
ย้ำไหนกันเส้นไปเส้นไป
อันนี้ยังโง่ก็เก่าหุ่น งงก็เขาอีก
ไปย้ำไหนกันเส้นไปเส้นไป
เส้นให้ใจฟรี
เออ
กินย้ำไหนกันเส้นไปเส้นไป
แย่เบอร์ อยากฟังลำเยาวกาฬสินธุ์
เออ
ลำยาว
ลำดอดอก
หมอแค้นไปใส่ละ
บอกบอกเกี่ยวกับหมอแค้น
เอาแค่แค่ เอาแค่
บ่
ยมพยาบาล
อ่า
อืม
กาฬสินธุ์ที่ไหน
กาฬสินธุ์
โอ้ย เอ๊ะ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 โอ้ยคือสิเฒ่าแท้
ผู้ใดเหยียบน้ำ ผู้ใดเหยียบน้ำ
เอา เออ
และขอขอบคุณแฟนแฟน ผู้เชียร์ให้ พี่น้องเอ๋